พี่แป้งต้องขออภัยจริงๆค่ะ กับทรงผมทรงนี้นะคะน้องๆลงคลิปเป็นรอบที่สามแล้ว และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะอีกไม่กี่นาทีนะคะ คุณวอฟเฟิลได้แจ้งแล้วว่ากำลังจะแจกทรงผมทรงนี้ มีทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นเลยนะคะทุกคน ซึ่งแบบที่เขาจะแจกเนี่ยจะเป็นแบบนี้แบบเดิมเลยนะคะน้องๆที่พี่แป้งได้ spoil ไปครั้งที่แล้วนั่นเองค่ะ และของชิ้นนี้นะคะน้องๆจะมาในเวลา เก้าโมงของวันที่หนึ่งตุลานะคะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนี้ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยขอให้มันมาจริงๆแต่พี่แป้งก็แอบงงนิดนึงว่าพี่แป้งเคยเล่นแบบแบบนี้แล้วนะคะแล้วกลายเป็นว่าคุณวาฟเฟิลบอกว่าจะต้องใส่โค้ดนั่นเองซึ่งน้องๆสามารถไปดูช่องคุณวาฟเฟิลได้เลยนะคะและตอนนี้นะคะทุกคนคุณวาฟเฟิลเนี่ยนับเวลาถอยหลัง cooldown แล้วนะคะน้องๆว่าจะแจกทรงผมตอน เก้าโมงและกำลังทำคลิปลงนะคะเกี่ยวกับการที่ว่าเฮ้ยแล้วของชิ้นนี้จะได้รับยังไงต้องทำยังไงบ้างนะคะสามารถไปดูที่ช่องของเขาได้เลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ช่องของเขานะคะไว้ใต้คลิปนี้ซึ่งพี่แป้งอาจจะไม่ทำคลิปลงนะคะหรือว่าสอนว่าทำยังไงเพราะถ้า ห้าพัน ชิ้นเนี่ยไม่น่าทันนะคะน้องๆอยากให้น้องๆไปติดตามและดูเอาเองนะคะดูเจ้าของง่ายที่สุดค่ะ